อ้าวทุกคน วันนี้เรียนรำไทยนะคะครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำ นี่นะคะเป่ยเป้ยเพื่อนใหม่ของพวกหนู
ไปไป
ไป กลับบ้านกัน อ้าวแพรไหมมานี่หน่อยสิ มาช่วยครูถือของหน่อย เดี๋ยววันนี้ครูจะไปส่งแพรไหมที่บ้านเองนะ
ขอบคุณค่ะครูแต่
แพรไหมหนูมองอะไรลูก
เปล่าค่ะครู
ไปะงั้นเราไปกัน
ขอบคุณค่ะ
แม่คะ
อ้าวว่าไงคะ ว่าไงคะ
คุณแม่คะหนูเห็นพี่แพรไหมเรียนรำอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
จริงเหรอคะ
พี่แพรไหมนั่งรออยู่ตรงโน้นนะคะ
ตรงไหนอะคะลูก
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ยังนั่งรออยู่ตรงนั้นอยู่เลย พี่แพรไหมหายไปไหนของเขาก็ไม่รู้ค่ะ
หนูเห็น เหรอคะจริงเหรอคะลูกเห็นตรงไหนอะ
ตรงนั้นนะคะ
คุณแม่ไม่เห็นเลยอะ
หนูพูดจริงๆนะคะ
คุณแม่ก็อยากเจอแพรไหมอะ
ไม่เป็นไรนะคุณ ถ้าเรารู้ว่าแพรไหมที่นี่พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ก็ได้
ค่ะ
งั้นเรากลับกันเถอะ
อ้าวแพรไหมกลับมาแล้วเหรอ วันนี้มาช่วยพี่ทำงานปะเนี่ย
พ่อล่ะพี่ตอง
พ่อเหรอ น่าจะอยู่หลังร้านนะ
อ้าว <laughs> ขอบคุณคุณครูนะครับ ที่มาส่งแพรไหมอ่ะ
พ่อหนูมีเมนูแนะนำเยอะเลยนะคะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเชิญคุณครูนั่งก่อนเลยนะครับ ใบตอง ฝากดูแลคุณครูด้วยนะ ลูก